มาเลยเอาเลยลูกเอาเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ยืนดีๆสิยืนดีๆ โอ้ เห่ามาเลยพละเห่ามาเลย ไปแล้วมันไปแล้ว ยืนดีๆสิ อ๋ออ๋อ อ๋อ มาสู้กับพอลล่านะอ๋อ พอลล่าไม่กลัวพอลล่าเก่งนะเว้ย ลงไปไหมพอลล่าลงไปไหม ลงไปปะ ลงไปสู้กับพวกเขาไหม อ๋อพอลล่าไม่กล้าเหรอลูกพอลล่ากลัวไหมลูก พอลล่ากลัวไหม พอลล่าไม่กลัวหรอกพวกแก ป๊าป๋าก็มาด้วย <laughs> ดูใหม่สิ ดูดิสิดูสิมันเห่าเราอีกแล้วมันเห่าเราอีกแล้วพอลล่า พอลล่าไม่ได้กลัวนะจ๊ะ ไปกลับบ้านเรา หาตัวใหม่ดีกว่า อย่ามาซ่ากับพรย่านะ ไปไกลแล้วพอลล่าเราอยู่ไกลแล้วลูก อย่ามาซ่ากับพรย่าพรย่าบอก อย่ามาคิดซ่ากับพี่พรย่าปอนย่านะ ใช่ไหมพี่ปอนย่า มาอีกแล้วพอลล่ามีอีกไหม มีใหม่ไหมดูสิ มีดูมีบ่ เบิ่งดูมีบ่ อ้าวนอนจอย why why not why not seven มาอีกแล้วมาล่ามีอีกตัวหนึ่งแล้วพอล่าพอล่ามาอีกแล้วพันย่ามีอีกตัวนึงแล้วลูก พอล่ามาอีกแล้วพอล่ามาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาแล้วอย่าเพิ่งนอน นอนไวจังเลยมีเพื่อนเยอะเต็มไปหมดเลยลูกพอนย่าปอนย่า ย่าหยับเยียว <laughs> แล้วหลับแล้วเหรอลูก หลับแล้วเหรอลูกไอ้ปอนย่าหลับแล้วโอ้ยหลับไปจังเลย